วัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับช่องเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลฮานอยรวมของวันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 แล้วก็เป็นการปล่อยต่องวดของเลขนาคราชนะครับ ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับผม รวย รวย รวยทุกท่านนะครับผม มาดูตัวเลขสรุปกันเลยนะครับ เลขนาคราชฮานอยรวมวันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 เลขนาคราชวางรูดไว้ 012 เป็นสูตรรูดนะครับผม ส่วนสูตรวินนะครับผมมีทั้งหมด 6 ตัวนะครับ เมื่อนำมาวินแล้วจะได้ทั้งหมด 15 คู่เจาะนะครับผม ก็มี 5 4 3 2 1 0 นะครับ จะเห็นได้ว่าวันนี้นะครับผมสูตรรูดแล้วก็สูตรวินนี้นะครับจะมี 0 1 2 เหมือนกันนะครับ เลขราชได้พูดไปในคลิปเมื่อวานว่าถ้ามันตรงกันแบบนี้โอกาสที่มันจะมาเข้าคู่เจาะค่อนข้างสูงนะครับ ให้ FC สังเกตด้วยนะครับผมว่าตัวรูดกับตัววินนะครับผมมีตัวใดชนกันบ้างนะครับ ถ้าชนโอกาสที่จะมาค่อนข้างสูงนะครับผมเพราะตรงนี้มันเป็นเลขราชใช้ 2 สูตรนะครับ สูตรรูดอีกสูตรหนึ่งสูตรวินอีกสูตรหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงกันเลขราชก็แนะนำว่าสามารถเอาสูตรรูดนี้มาประกบกับตัววินได้นะครับ มันก็จะได้ทั้งหมด 16 ชุดนะครับผม3 6 18 18 ชุดนะครับ 18 ชุด แต่ถ้าไม่ต้องการใช้ตัวรูดมานำมาวินก็ใช้ชุดนี้นะครับผมแล้วแต่ใจชอบแต่นี่คือแจ้งให้ทราบนะครับ แจ้งให้ทราบว่าเพื่อเป็นประโยชน์กับ FC นะครับผมนะครับ ว่าเลขรัฐใช้ 2 สูตรนะครับผมเราก็มาดูกันเลยนะครับว่า ผลออกมาแบบไหนนะครับผมเข้าตัวใดไม่เข้าตัวใด น่าติดตามยังไง หรือเป็นประโยชน์กับเราในภายภาคหน้ายังไงนะครับผมมาดูกันเลยครับฮานอยเฉพาะกิจผลที่ออก 15608 นะครับผมก็เข้าไปที่รูด 5 บนครับผมรูด 0 ล่างครับผม นะครับ2เด้งนะครับ <coughs> ฮานอยกาชาดครับผมผลที่ออก 60389 เข้าไปที่รูด0บนนะครับผม เข้าไปที่รูด3บนครับผม เข้าคู่เจาะ03บนครับ นะครับ ได้3เด้งครับผม ฮานอยพิเศษครับผมผลที่ออก 37540 เข้าไปที่รูด5เข้าไปที่รูด4เข้าไปที่รูด0ล่างนะครับผม เข้าคู่เจาะ40ล่างครับ นะครับผม ได้4เด้งนะครับผม นะครับ มาดูฮานอยปกติครับผมผลที่ออก 4 5 4 3 1 6นะครับผม นะครับ3ตัวแตกนะครับผมหลักร้อยเข้าไปที่รูด5หลัก10บนเข้าไปที่รูด4หลักหน่วยบนเข้าไปที่รูด3นะครับผม2ตัวบนเข้าไปที่4 3คู่เจาะ นะครับแตก3ตัว5 4 3นะครับผม ล่างเข้าไปที่รูด1นะครับผม ได้6เด้งนะครับผมดีใจด้วยนะครับผม FC นะครับ ฮานอย VIP ครับผมผลที่ออก 06504 เข้าไปที่รูด5บนนะครับผม เข้าไปที่รูด0ล่างครับ เข้าไปที่รูด4ล่างครับ เข้าไปที่คู่เจาะ04ล่างนะครับผม ได้4เด้งนะครับผม นะครับ เรามาเช็คกันเลยนะครับผมสูตรตัวรูดเราได้กี่เด้งนะครับ0นะครับผมเข้าไป1 2 3 4นะครับ0เข้าไป4เด้งนะ4ครั้งนะครับผม1ครับผม1เข้า1ครั้งนะครับ2ครับผม2ไม่มานะครับผม ตัววิน2ก็ไม่มานะครับผม นะครับ เท่ากับ5ครั้งนะครับผม ตัวรูดเข้า5ครั้งนะครับผม คู่เจาะครับผมเข้าไป4ชุดนะครับในจำนวน15ชุดนี้นะครับ นะครับ เข้าไป4คู่เจาะนะครับผม ก็มี 03 บนกาชาดนะครับผม 40 ล่างพิเศษนะครับ 43 ปกติบนนะครับผม 04 VIP ล่างนะครับผมนะครับ สำหรับ04สำหรับ 40 นะครับกับ 04 นะครับเป็นชุดเน้นของเลขราชนะครับ มา 2 ครั้ง เน้นไปที่ 30 นะครับผม นะครับ30 มา 1 ครั้งนะครับผมดีใจ FC ด้วยนะครับผม มาดูครับผมวันที่ 9 คือวันนี้นะครับเลขรหัสปล่อยอะไรไว้ให้นะครับผม นะครับ9 พฤศจิกายนนะครับผม67เลขลาดวางรูดไว้นะครับผม วางรูดไว้ 2 3 4 นะครับผมวันนี้นะครับ2 3 4 นะครับผม เลขวินนะครับผม เลขวินวันนี้ในสูตรก็มาชนกันนะครับกับตัวรูด ขอให้มานะครับขอให้มาขอให้โดนนะครับผม ครับผมก็มี2 3 4 5 6 8นะครับผม เราวินกันเลยนะครับผม2 3 2 4 2 5 2 6 2 8 3 4 3 5 3 6 3 8 6 8 4 5 4 6 4 8 5 6 5 8ครับ นะครับ ฮานอยรวมนี้นะครับ FC นะครับผมนำไปใช้งานกับฮานอยทุกชนิดนะครับผม ฮานอยทุกชนิดใน ในกระดานของหุ้นนะครับผมกระดานหุ้นฮานอยทุกฮานอยนะครับผม นะครับ สำคัญก็คือตัวรูดนะครับผม นะครับ ตัวรูดเนี่ยเป็นนะครับเป็นการป้องกันความเสี่ยงนะครับ ส่วนคู่เจาะนั้นนะครับเป็น นะครับตัวเน้นที่เราจะทำผลกำไรนะครับผม เมื่อเวลานำไปใช้งานเราก็นะครับ มีระบบป้องกันตัวด้วยนะครับผมนะครับ แต่แม้กระนั้นนะครับ ทุกแนวทางที่เลขราชทำให้ไปเลขราชยืนยันว่าทำตามสูตรเท่านั้นนะครับผม ไม่รู้ล่วงหน้าว่าตัวใดจะมานะครับ เพราะนั้นขอให้ FC ทุกท่านตั้งอยู่ด้วยความมีสตินะครับผม เมื่อจะนำไปใช้งานก็นะครับผม นำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นสำนักอื่นด้วยนะครับผม นะครับ หรือไม่ก็นะครับผมนำไปเปรียบเทียบกับ นะครับวิจารณญาณของตัวเราเองนะครับว่าของ FC เองว่า เห็นดีเห็นงามเห็นด้วยหรือเปล่านะครับผม นะครับอยากให้ FC ทุกท่านนะครับผมตั้งอยู่ในความมีสติจริงๆครับ ขอให้มีโชคมีลาภนะครับผม เลขราชเน้นรูดไปที่2กับ3นะครับ ส่วนตัวเจาะเน้นไปที่2 5 2 6 2 8 3 5 3 6 3 8ครับ เน้นให้6คู่นะครับผม เอาละครับผม แคปหน้าจอไว้นะครับ FC นะครับ อย่าลืมเข้าไปกด ติดตามนะครับผมกดติดตามแล้วก็เข้าไปดูชมคลิปลาวพัฒนาก็ออกไปแล้วนะครับ ลาวพัฒนาก็นะครับผม เข้า5งวดซ้อนแล้วนะครับผมนะครับ เข้าไปทำไปดูคลิปให้เข้าใจนะครับผม นะครับ ผมว่าเลขราชพูดอะไรนะครับ เอาละครับผมท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดี รวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ